แม่น้ำมูลยาวไปถึงแม่น้ำโขงนะคะเพื่อนๆจ้าจังหวัดอุบลนะคะอำเภอพิบูล มังทำเป็นถ้ำลงไปนะสวยมากค่ะเพื่อนๆสวยมาก เพื่อนๆข้างหลังนะคะ จะเป็นหางท่านนะคะเนี่ย มูลนามูลนาคราชวังนาคินนะคะเพื่อนๆสวยงามนะคะ สวยงามมากค่ะ จะเป็นข้างหลังค่ะ สูงมากเลย ท่าน เป็นหางนะคะเพื่อนๆจ๋า นะ ข้างหลังนะคะจะเป็นข้างหลังนะคะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นถ้ำลงไปเนาะ
เขาก็ไต่ปลาหล่อหล่อใส่แมวใหม่หล่อปลาเข้าไปไง หาปลาไง
พี่น้อง นี่ก็จะเป็นถ้ำลงไปเนาะ ให้อาหารปลากันพี่น้องจ้าพัฒนาบ่เดี๋ยวค่ากล่องมาตั้งเนาะใจทำบุญแล้วก็กลับบ้านค่ะเพื่อนๆ ขอให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านถึงถึงบ้านด้วยความปลอดภัยทุกคนนะคะ นะคะ นะคะไปเที่ยวแก่งมาแวะไหว้ พระกันนะคะ อิ่มบุญอิ่มนะคะไปเที่ยวแก่งมาแวะไหว้ พระกันนะคะ อิ่มบุญอิ่มใจทำบุญแล้วก็กลับบ้านค่ะเพื่อนๆ ขอให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านถึงถึงบ้านด้วยความปลอดภัยทุกคนนะคะไปเที่ยวแก่งมาแวะไหว้ พระกันนะคะ อิ่มบุญอิ่มท่านี่มาโอ้อาหารปลาเอาให้อาหารปลาใช่ไหม สิบุญ สวยมาก น้องอ๊อฟ สาธุพัฒนาจะตั้งไว้ตรงนี้นะคะ อย่าส้นโทรศัพท์บ้าน มาทำบุญกันจ้า เดี๋ยวพัฒนาจะให้อาหารปลาก่อนนะคะ ดูดิวิวสวยมากเพื่อนๆจ้า โอ้ข้างหลังจะเป็นน้ำ ร่มรื่นมากเลยค่ะ ร่มรื่นมาก อืม สาอาหารนะคะมาเที่ยว มาเที่ยวแก่งแล้วก็แวะมาไหว้พระแล้วก็แวะมาให้อาหาร ปลานะคะพี่น้อง ให้อาหารปลานะ พัฒนาจะตั้งไว้ตรงนี้นะคะ อย่าส้นโทรศัพท์ ปลาเป็นปลาอะไรเนี่ยปลาสวายบ่ ปลาสวายเนาะอุ้ยตัว มาทำบุญนะคะเพื่อนๆจะเป็น ข้างหลังจะเป็นแม่น้ำพี่น้องสวยมากโอ้โหวิวสวยมากเลยค่ะ วิวสวยมาก ท่านก็ เป็นหางนะคะเพื่อนๆจ๋า นะ ข้างหลังนะคะนี่เป็นข้างหลังนะคะนะคะไปเที่ยวแก่งมาแวะไหว้ พระกันนะคะ อิ่มบุญอิ่มน้อง นี่ก็จะเป็นถ้ำลงไปเนาะ ปลาเป็นปลาอะไรเนี่ยปลาสวายบ่ ปลาสวายเนาะอุ้ยตัว มาทำบุญนะคะเพื่อนๆค่ะ สูงมากเลย นะคะเพื่อนๆจ๋า สวยงามมากเดี๋ยวพัฒนาจะพาลอดตรงนี้นะคะลอดไปดูข้างหลังเดี๋ยวไปเดินชมดูตรงนี้นะคะเพื่อนๆว่าจะ เป็นถ้ำกับพัฒนาเด้อ
เขา เขากันแบบว่าเขากันบ่ให้คนเขามาหาปลาในบริเวณ บ่คิดคิดว่าบ่
ทำเป็นถ้ำลงไปนะสวยมากค่ะเพื่อนๆสวยมาก เพื่อนๆข้างหลังนะคะ จะเป็นหางท่านนะคะเนี่ย มูลนามูลนาคราชวังนาคินนะคะเพื่อนๆสวยงามนะคะ สวยงามมากค่ะ จะเป็นข้างหลังทำเป็นถ้ำลงไปนะสวยมากค่ะเพื่อนๆสวยมาก เพื่อนๆข้างหลังนะคะ จะเป็นหางท่านนะคะเนี่ยนะคะ สูงมากเลย เดินขึ้นออกจากถ้ำ <laughs> คุณย่าออกจากถ้ำแล้วนะคะ วันนี้ไปเที่ยวสองที่ท่าน เป็นหางนะคะเพื่อนๆจ๋า นะ ข้างหลังนะคะนี่เป็นข้างหลังนะคะใจทำบุญแล้วก็กลับบ้านค่ะเพื่อนๆ ขอให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้าน ถึงบ้านด้วยความปลอดภัยทุกคน ปลาเป็นปลาอะไรเนี่ยปลาสวายบ่ ปลาสวายเนาะอุ้ยตัว มาทำบุญนะคะเพื่อนๆ ให้อาหารปลากันพี่น้องจ้ะพัฒนาบ่เดี๋ยวค่ากล่องมาตั้งเนาะสาอาหารนะคะมาเที่ยว มาเที่ยวแก่งแล้วก็แวะมาไหว้พระแล้วก็แวะมาให้อาหาร ปลานะคะพี่น้อง ให้อาหารปลานะสาอาหารนะคะมาเที่ยว มาเที่ยวแก่งแล้วก็แวะมาไหว้พระแล้วก็แวะมาให้อาหาร ปลานะคะพี่น้อง ให้อาหารปลานะน้องแอฟกำลังให้หัวอาหารปลาค่ะ อุ้ย <laughs> สูงมากค่ะเพื่อนๆจ้าพัฒนา อุ้ยปลาเยอะมาก มูลนามูลนาคราชวังนาคินนะคะเพื่อนๆสวยงามนะคะ สวยงามมากค่ะ จะเป็นข้างหลังท่าน เป็นหางนะคะเพื่อนๆจ๋า นะ ข้างหลังนะคะจะเป็นข้างหลังนะคะข้างล่างนะโอ้โหพี่น้อง ถ้าน้ำไม่กล้าเข้าใกล้อ่ะ <laughs> โอ้ข้างหลังจะเป็นน้ำ ร่มรื่นมากเลยค่ะ ร่มรื่นมาก อืม ปลาเป็นปลาอะไรเนี่ยปลาสวายบ่ ปลาสวายเนาะอุ้ยตัว มาทำบุญนะคะเพื่อนๆสาหารนะคะมาเที่ยว มาเที่ยวแก่งแล้วก็แวะมาไหว้พระแล้วก็แวะมาให้อาหาร ปลานะคะพี่น้อง ให้อาหารปลานะทำเป็นถ้ำลงไปนะสวยมากค่ะเพื่อนๆสวยมาก เพื่อนๆข้างหลังนะคะ จะเป็นหางท่านนะคะเนี่ย จะเป็น ข้างหลังจะเป็นแม่น้ำพี่น้องสวยมากโอ้โหวิวสวยมากเลยค่ะ วิวสวยมาก โอ้ข้างหลังจะเป็นน้ำ ร่มรื่นมากเลยค่ะ ร่มรื่นมาก อืม นะคะไปเที่ยวแก่งมาแวะไหว้ พระกันนะคะ อิ่มบุญอิ่ม พัฒนาจากต่างกล่องเมื่อมีบอลต่างกล่อง เมื่อมีคนถือกล่องให้ต่างมองนี่ก็ย่านล้นใส่น้ำเนาะ ต่างมองนี่จะอยู่บ่พี่น้อง นี่ก็จะเป็นถ้ำลงไปเนาะ แม่น้ำมูลยาวไปถึงแม่น้ำโขงนะคะเพื่อนๆจ้าจังหวัดอุบลนะคะอำเภอพิบูล มังท่าน เป็นหางนะคะเพื่อนๆจ้า นะ ข้างหลังนะคะจะเป็นข้างหลังนะคะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นถ้ำลงไปเนาะ สาหารนะคะมาเที่ยว มาเที่ยวแก่งแล้วก็แวะมาไหว้พระแล้วก็แวะมาให้อาหาร ปลานะคะพี่น้อง ให้อาหารปลานะพัฒนาจะพาไปชมข้างหลังจะมี แม่น้ำข้างหลังสวยมาก มีแม่น้ำข้างหลังนาจะพาลอดนะคะ จะพาลอดใต้ มูลนามูลนาคราชวังนาคินนะคะเพื่อนๆสวยงามนะคะ สวยงามมากค่ะ จะเป็นข้างหลังน้อง นี่ก็จะเป็นถ้ำลงไปเนาะ พัฒนาจากต่างกล่องเมื่อมีบอลต่างกล่อง เมื่อมีคนถือกล่องให้ต่างมองนี่ก็ย่านล้นใส่น้ำเนาะ ต่างมองนี่จะอยู่บ่ เดินขึ้นออกจากถ้ำ <laughs> คุณย่าออกจากถ้ำแล้วนะคะ วันนี้ไปเที่ยวสองที่นะคะ น้อง นี่ก็จะเป็นถ้ำลงไปเนาะ มูลนามูลนาคราชวังนาคินนะคะเพื่อนๆสวยงามนะคะ สวยงามมากค่ะ จะเป็นข้างหลังมูลนามูลนาคราชวังนาคินนะคะเพื่อนๆสวยงามนะคะ สวยงามมากค่ะ จะเป็นข้างหลังนะคะไปเที่ยวแก่งมาแวะไหว้ พระกันนะคะ อิ่มบุญอิ่มโอ้ข้างหลังจะเป็นน้ำ ร่มรื่นมากเลยค่ะ ร่มรื่นมาก นี่ จะเป็น ข้างหลังจะเป็นแม่น้ำพี่น้องสวยมากโอ้โหวิวสวยมากเลย